ถ้าเราตีบทไม่แตกแยกไม่ออกปัญญามันก็ไม่ละเอียดขึ้นที่เราต้องนั่งต้องนอนต้องเดินต้องยืนต้องอยู่อย่างนี้ดัดสันดานเราซ้ำไปด้วยปัญญามันละเอียดขึ้นแล้วมันจะรู้ว่าไม่น่าจะเกิดอีกการไม่เกิดทำอย่างไรนี่คือเรื่องใหญ่เราที่มานั่งมาฝึกมาปฏิบัติตั้งแต่สมบูรณ์ไปถึงสมบูรณ์และถึงสมบูรณ์จนที่สุดคือไม่เกิดไม่เกิดอารมณ์ไม่เกิดความรู้สึกรู้อยู่ว่านั้นคืออะไรนี่คืออะไรเข้าใจเหมือนกับควายดูดอกบัวนั่นแหละเห็นเป็นอย่างไรควายดูดอกกุหลาบเห็นเป็นอย่างไรมันก็เห็นเป็นมีสีมีแสงเท่านั้นแหละไอ้เรื่องจะไปเกิดความรักความชังในดอกกุหลาบนั้นคงไม่มีควายนั้นมีลักษณะอย่างนั้นความรู้สึกของเรานะเมื่อมันมีเหตุมีผลพอแล้วมันจะมีความจริงเป็นอย่างนั้นแหละเห็นดอกกุหลาบเป็นดอกกุหลาบเห็นภูเขาเป็นภูเขาเห็นดินเป็นดินเห็นหินเป็นหินไม่ได้เห็นหินเป็นหินวิเศษไม่ได้มีเหตุอื่นใดมากไปกว่านี้ความละเอียดของปัญญาเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันจะเข้าใจว่าอ๋อนี่เองเรียกว่าความหลุดพ้นของใจความหลุดพ้นของใจมันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงที่เราเข้าใจว่ามันคืออะไรแล้วเราก็ไม่หวั่นไหวกับสิ่งเหล่านั้นปัญญามันเกิดแล้วมันจะไม่มีอาการแห่งความหวั่นไหวความหลุดพ้นของใจมันปรากฏในลักษณะอย่างนี้มันไม่กำเริบเมื่อมันไม่กำเริบก็แสดงว่าจิตมันเป็นหนึ่งจิตมันเป็นหนึ่งก็คือมันไม่กำเริบเมื่อมันไม่กำเริบก็เป็นอกุปธรรมาวิราโคเสโทธรรมานังทีนี้เราก็ปราศจากความกำหนัดยินดีเข้าใจว่านั้นคืออะไรนี่คืออะไรรู้เข้าใจปัญหาที่เราจะต้องรับผิดชอบเมื่อเรารู้เข้าใจปัญหาที่เราต้องรับผิดชอบความละเอียดความละเมียดละไมเราก็ดีขึ้นปัญญามันเกิดขึ้นในลักษณะอย่างนี้นี่คือลักษณะของการไม่วกไปเวียนมาธาตุแห้งการไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายมันก็